ธรรมสวัสดีกราบเรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน เพื่อนผู้บริหารที่เคารพครับ กับผมนายวิโรจน์ ฉายชูวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแปรง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตห้า วันนี้รู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาสได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยเฉพาะในเรื่องของ best practice ของการบริหารจัดการของผู้บริหารกับผมขออนุญาตแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ เบสที่จะมานำ เสนอในวันนี้ก็คือสร้างนักเรียนสร้างสังคมสู่ความพอเพียง ประยุกต์หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่โรงเรียนบ้านแปรง ซึ่งในเชิงการบริหารนั้นกับผมก็ได้ ดำเนินกิจกรรมโดยเรื่องของการ SWOT analysis นะครับในเรื่องของการ วิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนนะครับอุปสรรคและก็โอกาสที่เกิดขึ้นในช่วง สิบสี่ ปีที่ผ่านมา โรงเรียนนี้ก็เป็นโรงเรียนหนึ่งที่ ได้มีการขับไล่ผู้บริหารเมื่อปี สี่สิบสาม นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นแรงบันดาลใจที่ว่าเรามาอยู่ที่นี่เราจะสร้างอย่างไรนะสิ่งแรกก็คือเมื่อเมื่อเราจะมาสร้างในสิ่งนี้เราก็จะใช้หลักการก็คือในเรื่องของกัลยาณมิตรกับผอ.นะครับกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียน อันดับแรกก็คือสร้างศรัทธา สร้างความตระหนัก สร้างความเข้าใจนะฮะสิ่งนี้ที่เราจะต้องดำเนินการโดยนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นหลักคิดในการทำงาน เพราะฉะนั้นในในส่วนตรงนี้ ทุกภาคส่วนนะครับเราจะต้องเข้ามา ดำเนินกิจกรรม โดยเฉพาะในเรื่องของบุคลากรในโรงเรียน ซึ่งขวัญเสียในเหตุการณ์ที่ต้องมีการสอบสวนวินัยต่างๆ มากมาย เราจะทำอย่างไร ในสิ่งเหล่านี้เราก็ใช้ระบบกัลยาณมิตรเข้ามา เราไม่ไปขุดคุยนะครับ เราไม่ไปอะไรทั้งสิ้น เราเริ่มต้นใหม่ แล้วก็สร้าง วินัยเชิงบวกให้กับคุณครูเขาว่าสิ่งที่เราทำนั้นอาจจะมีข้อผิดพลาดข้ออะไรก็แล้วแต่เราก็ใช้หลักธรรมาภิบาลเข้ามาจับเลยนะครับในสิ่งเหล่านี้เราก็ได้ช่วยครูบาอาจารย์ โดยเฉพาะในส่วนของครูบาอาจารย์ ในการที่เรากลับเข้ามาแล้วเรามา นำหลักปรัชญาเข้ามาก็คือในเรื่องของ การสร้างองค์กรนะครับการพัฒนาบุคลากรที่เราใช้ พี แอล ซี เข้ามาจับเลย เรามีต้นแบบอยู่ที่รำไปมาศพัฒนา เราพัฒนาครูเนี่ยลงไปในส่วนตรงนั้นเลย เพื่อไปเอาหลัก การจัดการเรียนการสอนนะครับไม่ว่าจะเป็น พี บี แอล หรืออะไรก็ตามนะครับกระบวนการตรงนั้นเข้ามาขับเคลื่อนทั้งองค์กร เพราะฉะนั้นตรงนี้ สิ่งที่เราจะได้ก็คือความสอดคล้องในเรื่องของหลักปรัชญาทั้งสามห่วงสองเงื่อนไข และสู่มิติสี่มิติที่จะเกิดขึ้นในโรงเรียนบ้านแปลง ระยะเวลาที่เราดำเนินการมา สิบสี่ ปีจนประสบความสำเร็จในหลายด้านนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราสร้างความเข้าใจให้เกิดขึ้นแล้วเราก็จะไปสู่ในเรื่องของความพอเพียงในสถานศึกษา ตรงนี้เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับ ซึ่งเป็นเบสที่ผมจะสร้างนักเรียนสร้างสังคมนะครับ อันดับต่อไปก็คือนำพาด้วยเก้าข้อคุณธรรมนะครับ เน้นย้ำด้านอาชญาจัญญา พัฒนาโครงงานอาชีพ และก็พัฒนาก้าวจริยวัตรซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนบ้านแปรงเราทำเป็นกิจกรรมทั้งหมด นะครับเป็นกิจกรรมทั้งหมดเพราะฉะนั้น ตัวที่จะขับเคลื่อนเรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษาเพื่อเป็นวิถีพอเพียงให้เกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือการพัฒนาตัวบุคลากรทั้งระบบเลยนะครับทั้งระบบเลยที่เราทำเพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็คือการสร้างทีมนั่นเองครับการสร้างทีมที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะต้องนำเข้าไปสู่ หลักสูตรสถานศึกษาที่เราทำขึ้นมานะครับ ทำขึ้นมาโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นในโรงเรียนจะมีหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานหลักสูตรสถานศึกษาหลักสูตรท้องถิ่นที่เราทำเกิดขึ้นมาตามบริบทของโรงเรียนเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะมีปัจจัยที่เป็นปัจจัยทั้งเอื้อและไม่เอื้อ ครูทุกคนก็จะใช้วิธีการวางแผนร่วมกันในการขับเคลื่อน หลังจากทุกกิจกรรมนะครับผมขออนุญาตนำพาด้วยเก้าคุณธรรมเช่น ในเรื่องของสร้างเครือข่าย นะครับสร้างเครือข่ายคุณธรรมเน้นย้ำไตรสิกขาพัฒนาแกนนำ นะครับพาทำโครงงานบูรณาการกลุ่มสาระ ครูพระช่วยสอนบวรร่วมมือยึดถือวิถีไทยฝักใฝ่วิถีพุทธเพราะฉะนั้นแค่นำพาด้วยเก้าข้อคุณธรรมเนี่ยมันจะไปสนองในเรื่องของ การนำหลักปรัชญาทั้งสามห่วงสองเงื่อนไขนี้เข้ามาหมดเลยครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมต่างๆเหล่านี้เรามีกิจกรรมที่เห็นเด่นชัดที่จะเกิดขึ้นที่จะนำเรียนคณะกรรมการเป็นลำดับต่อไปเน้นย้ำด้านอัจฉริยะจรรยาท่านครับการทำงานต่างๆเด็กเรามีปัญหาแต่ก่อนก็คือความก้าวร้าวอะไรต่างๆเนี่ยพอเราเอากิจกรรมตัวนี้เข้ามาในเรื่องของอัจฉริยะจรรยาเข้ามาคือเรามาสร้างคนดีก่อนนะครับพอสร้างคนดีเสร็จแล้วเราก็ให้คุณลักษณะที่จะต้องเกิดกับเด็กก็คือกล้าทำ นะครับและกล้านำทำดีแล้วก็เทคโนโลยีเป็นเลิศเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเด็กเรานั้นจะเป็นหน้าตาอย่างไรใน ความเป็นอยู่วิถีพอเพียงที่เกิดขึ้นในโรงเรียนนะครับส่วนในเรื่องของการพัฒนาโครงงานอาชีพเราก็เชื่อมโยงกับชุมชนครับ ภูมิปัญญาปราชญ์ชาวบ้านนะครับเช่นการแปรรูปอาหารโครงงานต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับที่เกิดขึ้นที่เราจะดึงเข้ามานะครับส่วนการพัฒนาจริยวัตรตรงนี้เพื่อสนองในเรื่องของ พ่อหลวงของเรานะครับในเรื่องของความจงรักภักดีตรงนี้จะเกิดขึ้นเลย เป็นการเข้าคัดเลือกคนเข้าไปอยู่ในสภานักเรียนเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นจุดหนึ่งที่การขับเคลื่อน สถานศึกษาพอเพียงไปสู่วิถีพอเพียงที่เกิดขึ้นก็คือทีมของสภานักเรียนเพราะฉะนั้น ตัวแรกจะเป็นทีมของผู้บริหารกับครูบาอาจารย์และบุคลากรทางการศึกษานะครับในส่วนตรงนี้ทุกขั้นตอนเราก็จะมีการติดตามประเมินผลมีเครื่องมือนะครับสำหรับใช้วัดนะครับไม่ว่าจะเป็นความพึงพอใจนะครับหรือการสังเกตพฤติกรรมนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้ยิ่งในตัวของผู้เรียนแล้วเราจะมีเครื่องมือเช็คนะครับตามมาตรฐานนะครับตามตัวชี้วัดของเด็กนะครับทุกคน นะทุกภาคเรียนเมื่อถึงสิ้นปีสิ่งเหล่านี้จะเป็น เอ อาร์ ของห้องเรียนก่อนจะมาสู่ เอ อาร์ ของโรงเรียนนะครับอันนี้เราทำแล้วตั้งแต่ปี สี่เจ็ด เป็นต้นมาเลยครับในเรื่องของเครื่องมือที่ควบคุมในเรื่องของ เอ่อคุณธรรมของเด็กทั้งระบบนะครับความรู้ความสามารถอะไรต่างๆตรงนี้จะออกมาจากนั้นเราก็จะสรุปโดยทุกสิ่งทุกอย่างนี้เราใช้ พี ดี ซี เอ เข้ามาควบคุมในการบริหารจัดการนะครับท่านทั้งหลายครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่จะเกิดขึ้นประสบความสำเร็จนะครับไม่ได้เลยถ้าเราไม่มีตัวนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิไม่ว่าจะเป็นกรรมการสถานศึกษานะวิทยากรภายนอกหรือองค์การบริหารส่วนตำบลที่เราได้ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จมากเลยจากโรงเรียนเราที่ไม่มีชื่อเสียงอะไรเลยแล้วเป็นโรงเรียนที่มีปัญหาไม่มีใครอยากเข้าไปบริหารจัดการจากสิบสี่ปีเศษๆที่ผ่านมาเราทำงานตรงนี้โดยใช้หลักปรัชญาของพ่อหลวงเข้ามาขับเคลื่อนเป็นกิจกรรมทั้งหมดเลยครับ เราไม่บอกว่าเธอต้องทำดีอย่างนู้นทางนี้ไม่มีเลยฮะที่โรงเรียนจะมีกิจกรรมหมด นะครับโดยเฉพาะโชคดีที่เรามีตัวนี้ครับฐานการเรียนรู้ที่เราจะสร้าง ฐานการเรียนรู้นะครับความพอเพียงในสถานศึกษาที่เราคิดว่าน่าจะ สร้างหล่อหลอม นะวิถีพอเพียงให้กับ ลูกหลานของเราและก็เชื่อมโยงกับชุมชนนะครับ นะครับ สิ่งแรกที่เราจะทำก็คือกิจกรรมส่งเสริมระเบียบวินัย กิจกรรมนี้นะครับ เราไม่ได้คิดอะไรยากเลยครับ การส่งเสริมวินัยนี้เราใช้กิจกรรมที่ให้เกิดความเป็นวินัยมีความรับผิดชอบนะครับก็คือในเรื่องของ วินัยนะครับในเรื่องของ ใช้กิจกรรมลูกเสือเนตรนารีในโรงเรียนเลยครับเป็นกิจกรรมออกมาเด่นชัดตลอดปีการศึกษานะครับกิจกรรมที่สองส่งเสริมความเป็นผู้นำเราใช้สภานักเรียนเข้ามาขับเคลื่อน ใช้สภานักเรียนเข้ามาขับเคลื่อนนะครับเราก็จะเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างนะครับสร้างความตระหนักแล้วก็สามารถป้องกันตนเองและก็สามารถแนะนำผู้อื่นได้เราใช้สภานักเรียนในการขับเคลื่อนนะครับกิจกรรมที่สามก็คือกิจกรรมฐานคุณธรรมรู้หลักธรรมะเอาหลักธรรมะเข้ามาใช้ในโรงเรียนนะครับอันนี้ขอยกตัวอย่างว่าเราจะสร้างความพอเพียงให้เกิดกับลูกหลานเราและก็เชื่อมโยงชุมชนได้อย่างไรส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมอันนี้แน่นอนครับการแบ่งปันการช่วยเหลือจิตอาสาที่โรงเรียนบ้านแปลงสุดยอดนะครับในการเชื่อมโยงเดี๋ยวผมจะบอกว่าเชื่อมโยงเรื่องอะไร กิจกรรมวิทยาศาสตร์ กิจกรรมวิทยาศาสตร์นี่ก็คือในเรื่องของเอากิจกรรมในโรงเรียนออกมาใช้นะฮะถือว่าเป็นฐานการเรียนรู้ในโรงเรียน กิจกรรมที่หกครับบูรณาการหลักปรัชญาทุกกลุ่มสาระการรู้ ตรงนี้เรามีเบสของครูทุกคนเลยครับ นะครับแผนบูรณาการก็ดีหรือแผนการเรียนการสอนตามกลุ่มสาระต่างๆนี้จะต้องเอาสามห่วงสองเครื่องไขไปไว้ทุกเรื่องเลยครับเพราะฉะนั้นตรงนี้สามารถไปตรวจสอบที่โรงเรียนได้ท่านอ่องจิตนะครับสมัยนั้นเป็นที่ปรึกษาได้มา ตรวจเยี่ยมแล้วก็ชื่นชมว่าเราทำตั้งแต่อนุบาลจนถึงมสามนะครับทำเป็นแผนแล้วก็มีภาระงานชิ้นงานเกิดขึ้นเด็กสามารถที่จะกล้านะครับกล้าที่จะนำเสนอกล้าที่จะ บอกกล่าวเหตุผลอะไรต่างๆได้โดยที่ไม่ใช่ว่ามาท่องสามห่วงสองเงื่อนไขแต่จะบอกว่าเออ เรื่องนี้ถ้าเข้าไปในสวนเกษตรแล้วนี่จะบอกเลยว่าไอ้ตัวนี้ทำเรื่องอะไรบ้างนะครับก็อันที่เจ็ดครับกิจกรรมฐานรอยพ่อนี่ฐานการเรียนรู้ในโรงเรียนนะครับกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านนะครับเออนิสัยการออมของสมเด็จพระเทพก็ดีนะครับแล้วก็กิจกรรมสวนครัวของพ่อหลวงกิจกรรมพัฒนาครูทักษะตรงนี้คือสิ่ง หนึ่งที่เราทำในโรงเรียนแล้วประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะบอกว่าการเชื่อมโยงตรงนี้ไปสู่ ชุมชนนั้นมันมีทั้งหน่วยงานต่างๆที่เข้ามา เกี่ยวข้องได้รับการสนับสนุนทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณในเรื่องของความรู้วิทยากรที่เข้ามานะครับที่เราได้ประสบความสำเร็จในช่วง สิบสี่ ปีที่ผ่านมาครับผม
เออถามถามที่ถามก่อน <laughs> ถ้าว่าเอ่อ แม่บ้านของ พออยู่โรงเรียนเดียวกัน
อยู่โรงเรียนเดียวกันครับ
ท่านท่านนำ หลักบริหารยังไงถึงเกิดปัญหา
อ๋อใช้หลักธรรมาภิบาลครับท่านครับ หลักธรรมาภิบาลโดยใช้ ทีมงานในการทำงานแม้กระทั่งการพิจารณาความดีความชอบที่โรงเรียนนะครับผมจะมีทีม ระดับสถานศึกษาตั้งแต่ตัวแทนของปฐมวัยจนถึงมัธยม ทีมงานนี้เวลาจะประเมินความดีความชอบผมไม่ต้องนั่งเลยครับประเมินประสิทธิภาพประสิทธิผลในรอบหกเดือนนี้เขาจะดำเนินการกันเลยแล้วสิ่งที่เขาภาคภูมิใจที่เราภาคภูมิใจคือเขาใช้เหตุใช้ผลเข้ามาพิจารณาผอ.แทบจะนั่งแค่เซ็นอย่างเดียวนะ สองสาม ปีที่ผ่านมา
เรื่องหนึ่งทราบว่ามีคนมาดูงานบ้านแปลง
มีคนมาดูงานขณะนี้ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก โรงเรียนทั่วประเทศ
แล้วก็ทราบว่าท่านมีกฎระเบียบในการดูงานแล้วก็ท่านได้มันสอดคล้องเชื่อมโยงกับหลักปรัชญาอย่าง
เอ่อท่านครับการทำงานการแบ่งปันนะฮะเราเปิดหมดเลยนะฮะที่โรงเรียนนี่ไม่มีการกักเลยใครไปเราจะ ให้ความรู้ให้ความกระจ่างให้ความเข้าใจแม้กระทั่งเบสทุกเบสที่คุณครูมีเราให้ไปหมดเลยเพื่อไปเป็นแนวทางเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้เนี่ยในการใครเข้าจะเข้าไปเยี่ยมเยี่ยมชมโรงเรียนเราเรางบประมาณน้อยเราใช้รายหัวครับ บริหารโดยใช้รายหัวแล้วก็ไม่คิดเป็นธุรกิจนะครับเป็นรายหัวแล้วก็ในส่วนหนึ่งที่เราทำดีทุกระดับของเรานะฮะทุกเรื่องที่เกิดขึ้นเราทำใส่ในแผ่นซีดีและให้ช่วยบริค่าบริการ
ท่านท่านทำรายหัวนี่มันมันจะสอดคล้องกับหลักปรัชญายังไง
คืออย่างนี้ครับในการที่จะดำเนินกิจกรรมอะไรก็ตามเราก็จะขอในส่วนตรงนี้ว่าต้องมีค่าดำเนินการนะฮะไปเยี่ยมชมเป็นรายหัวเป็นค่าเบรกค่าอาหารค่าห้องประชุมอะไรต่างตอนนี้ในส่วนตรงนี้ครับท่านครับ
ถ้าถ้าไม่ท่านไม่ทำอย่างนี้มันจะเกิดผลยังไง
เอ่อถ้าไม่ทำอย่างนี้นะครับโรงเรียนเราต้นทุนมันน้อยแต่ว่าตรงนี้เราก็จะเก็บน้อยกว่าที่อื่นเนื่องจากว่าเราในสวนเกษตรเราขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่เรามีหมดเลยฮะฐานการเรียนรู้ตรงนี้ตรงนี้แหละจะไปช่วยแล้วก็เรามาลดในเรื่องของคิดค่าหัวที่มันสูงขึ้น ให้มันน้อยลงพอเป็นค่าดำเนินการที่อยู่ได้
มันมันเข้ากับหลักที่ว่าทำอะไร ที่ที่บอกว่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนาะ
ครับผม
ทำอะไรแล้วก็ต้องยังไง
คือคือ
ต้องตัวเองแล้วก็คนอื่นยังไง
คนอื่นก็ต้อง พูดง่ายๆก็คือในสิ่งหนึ่งคือ
เขาเขาเดือดร้อนไหม
คือคือสิ่งหนึ่งเราต้องไม่ให้เขาเดือดร้อนเพราะฉะนั้นสิ่งนั้นเขาพอใจว่าก่อนที่เขาจะมาดูงานเนี่ยเขาจะคุยว่ามีอะไรให้ให้เราช่วยเหลือบ้าง
แล้วเราเรา แล้วเราก็ไม่
ถูกต้องครับเราก็ไม่ไปที่จะไปขูดรีดไปอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะส่วนใหญ่เราจะแบ่งปันในเรื่องขององค์ความรู้ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนของเราครับ
นะถามต่อนะคะ
ครับผม
ที่เห็นเมื่อกี้ว่าสภานักเรียนนะคะ อยากจะถามกิจกรรมสภานักเรียนที่โดดเด่นที่เอาหลักปรัชญามาใช้แล้วสามารถที่จะเชื่อมโยงระหว่างโรงเรียนกับชุมชนนะ
อืม ครับครับ ในส่วนของ กิจวัตรในเรื่องของเก้าเนี่ยครับมีเชิดชูชาติศาสตร์กษัตริย์อันนี้เด็กก็ได้ทำนะครับทำเป็นตัวแบบเลยและ
เอาเอาโดดเด่นเลยที่เรามองแล้วชัดเลยค่ะ
โดดเด่นที่สุดใช่ไหมครับคือเรื่องของจิตสาธารณะ
อ่าทำอะไร
จิตสาธารณะนี่เด็กของเรานี้ถ้าเกิดว่ายกตัวอย่างเช่น ที่เราสร้างสังคมนะครับที่เด็กเราไปเนี่ยก็คือเรื่องของงานสีดำ งานศพเนี่ยเด็กเราจะต้องไปผูกผ้าเด็กเราต้องไปเสิร์ฟน้ำเด็กเราต้องไปรำหน้าศพนะครับ เด็กของเรานี่จะไปช่วยจัดการทั้งหมดเลย ในโรงเรียนแล้วเราจะมีพิธีกรในส่วนของครูเข้าไปทำ
แล้วแล้วพอทำอย่างเงี้ยแล้วมัน อ่าเกิดเกิดผลยังไงกับชุมชนกับโรงเรียนตรงนี้
ชุมชนนี้จะชื่นชมอย่างมากเลยเพราะเราไปเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมที่เขาเคยแต่งกายยังไงก็ได้พอเราทำตรงนี้ไปปุ๊บ ผู้นำชุมชนที่เราจะเชิญขึ้นเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ครับ
หมดเวลา
อ่าโอเคเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ชัดเจนค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอเวลาแต่งป้ายสักหน่อยเนาะ